สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ Marvel Snap นะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์เนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็วันเสาร์นี่แหละ แต่เห็นปกคลิปแล้วนะฮะ เราไม่ได้อยู่กับดราเคนนะ เราอยู่กับ patch อัปเดตล่าสุดนะฮะ วันอังคารเนาะคุณพ่อลงคลิปดราเคนปุ๊บกลางคืนมีอัพ patch เฉยเลยนะฮะ ก็ มีอัพ patch ใหม่ เอาจริงๆก็คือ buff nerf อยู่นั่นแหละ ก็ยัง buff อัพ buff กับ nerf เยอะๆเหมือนเดิมนะฮะ ก็มีเคเบิล ที่ได้โดน ปรับ skill เอาจริงๆมัน ตาคราวนี้มันจะเป็นแบบ buff nerf แบบไม่เต็มปากเนาะก็ ปรับ skill หลายๆตัวนะฮะ ก็เคเบิล เปลี่ยนจากจั่วใต้ deck ของฝั่งตรงข้ามเป็นจั่ว top deck เพราะว่า ใต้ deck มันจะตอนนี้เกม Marvel Snap แบบตอนแรกๆอ่ะมันจะไม่ได้แบบเป็นการ์ดจริงๆ เป็นกองจริงๆ มันจะเป็น random กองมันคือ random เพราะฉะนั้น ก่อนที่เขาจะปรับ skill มาสองสามครั้งเนี่ยกองมันจะเป็น random หมายความว่า มันจะเป็นกองแบบถ้าเป็นการ์ดถ้าเป็นของจริงก็คือกองมันจะแบบสับตลอดเวลา มันจะแบบไม่ได้เป็นกองที่สับเสร็จแล้วแล้ววาง มันจะเป็นแบบเหมือนกับสุ่มตลอดเวลาแบบ เรามีการ์ดเท่านี้คุณก็สุ่มจิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเฉยๆก็ หลังจากที่เขาสลับปรับ skill ให้มันเหมือนกับการ์ดเกมจริงๆ อย่างมีการปิดจาก top deck แปะ top แปะใต้อะไรพวกนี้แล้ว ก็ มีอเมริกาชาเวสที่ปกติอ่ะมันถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะมันบอกว่ามันจะขึ้นมือสุดท้ายตลอดหมายความว่ามันอยู่ที่ไหนก็ตามมันอาจจะไม่ได้อยู่ใต้ deck มันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันจะขึ้นมือใน turn 6ตลอด ตอนนี้เขาปรับให้อเมริกาชาเวสอยู่ใต้ deck แล้วก็เมื่อขึ้น turn 6ปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมือนะฮะก็เหมือนกับการ์ดจริงขึ้นมาหน่อยนึงก็เคเบิลก็เลยได้รับปัญหา เพราะว่า จั่วใต้ปุ๊บมันก็เจอแต่อเมริกาชาเวสเนาะก็เลยกลายเป็นจั่ว top แทนนะฮะ มาจิกก็ ปรับ skill ให้เล่นได้เฉยเพราะว่า ไม่อย่างนั้น turn 6มันจะลงมาจิกไม่ได้ ก็จะอันนี้ก็จะปรับใหม่ให้มันลงได้ใน turn 6แค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนให้เป็น limbo ก็แค่ลงมาเฉย negative จะปรับเพดานสมมติว่า เรามีตัวซักสุ cost 8พลัง0อย่างเงี้ย มันก็จะปรับ ใช้ negative ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น cost 0เอ้ย cost 8พลัง0แทนเนาะ ใช่ไหม cost 0พลัง8ก็จะกลายเป็น cost 8พลัง0เนาะก็ เล่นไม่ได้ก็จะกลายเป็นการ์ดเน่าบนมือ เพราะฉะนั้นมันจะปรับเพดานให้เป็น สมมติจะปรับเป็นจากพลัง8 cost 0อะไรพวกเนี้ยมันก็จะกลายเป็น cost ได้มากที่สุดคือ6นะฮะก็ทำให้ยังไงก็ลงได้ turn 6อยู่ดี Rogue อันเนี้ยก็จะคล้ายๆกับปรับมาให้เหมือนกับ Mystique เนาะ ก็เห็นชัดๆก็จะเป็น ไอ้เจ้าเอา Rogue ไปก๊อป ชื่ออะไรเนี่ย Electro อ่ะมันก็จะได้ทั้ง2 skill มานะฮะ สไปเดอร์แมนอันนี้คือ rework skill ใหม่เลยนะ ก็จะเป็นการ์ดที่เราจะเล่นใน คลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสไปเดอร์แมนนะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างใดๆแล้ว กลับมากลายเป็นคอส3หมายความว่า AKA นะฮะ เล่นกับ Silver Surfer ทั้งหมดเลยนะ ก็สไปเดอร์แมนนะฮะ54กลายเป็น35นะครับ ก็ได้ลดทั้งจี้ได้เพิ่มทั้งพลัง แต่ว่าเปลี่ยน skill จากล็อก locate กลายเป็นเมื่อมันลงปุ๊บ มันจะโดด random ไปที่อื่น แล้วมันจะลากการ์ดคู่แข่งหนึ่งตัวโดดไปด้วย ก็เอามาเล่น deck move ได้ แต่ว่าคุณพ่อ เอามาเล่นกับเจ้าSilver Surfer นะฮะ แล้วก็ อ๋อเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันบอกว่า ไอ้การ์ดล็อกเนี่ยมันการันตีผลเกินไปเพราะฉะนั้นเขาจะ แก้พวกการ์ดล็อกนี้เนาะอนาคตอาจจะมีการ์ดคล้ายๆอัน skill เหมือนสไปเดอร์แมนมาในอนาคต อันแสนไกลนะฮะ High Evo Thing นะฮะ Evolution Thing ก็ เปลี่ยนจาก มันจะ-1สมมติว่ามีการ์ดอยู่ใบเดียวอย่างเงี้ยมันจะ-1 3ครั้งในการ์ดใบเดียว แต่ว่าตอนเนี้ย มันจะจิ้มการ์ด3ใบลบ1 3ใบหมายความว่าถ้าคุณมีการ์ดใบเดียวใน locate นั้นมันจะลบแค่1นะครับ ก็โดน nerf แบบเห็นได้ชัดเนาะแล้วก็ที่เหลือก็แก้ไข buff นิดหน่อย โอเค มาวันนี้เรามาเล่น เจ้า Silver Surfer นะครับ ถ้าไปดูวันอังคารนะ rank คุณพ่อ50 และ2วัน อันนี้อัดวันศุกร์เนาะก็2วันขึ้นมา70คือไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ทุกคน snap ใส่ผมมาเลยแบบ snap รัวๆจน rank ขึ้นอ่ะวันละ10 rank อ่ะ นี่ต้องบอกว่าวันละ7 rank เนาะก็ ขึ้นรัวๆเนาะ ก็ deck Silver Surfer ของคุณพ่อนะครับ ก็ เอาจริงๆก็จะคล้ายๆกับ Silver Surfer ทั่วไปนะ ก็จะเป็น เพิ่มขึ้นมาที่ไม่เหมือนคนอื่น อาจจะเป็น Nebula Luke Cage นี่ทุกคนก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะ Brood ทุกคนใส่ Magik ทุกคนใส่ Rogue ทุกคนใส่ Silver Surfer ทุกคนก็ต้องใส่มี Storm มี Cosmos Shadow King เพิ่มใหม่มาจริงๆก็คือ Spider-Man ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะใส่พวก Rhino พวกอะไรพวกนี้เนาะแต่คุณพ่อไม่ได้ใส่ เพราะไม่ชอบนะคุณพ่อสมัยก่อนนะ ถ้าเอา Spider-Man ออก คุณพ่อจะใส่เป็นอะไรนะคุณพ่อจะใส่เป็น Dazzler นะครับ ก่อนหน้านี้คุณพ่อเล่น Silver Surfer Dazzler มาสักพักใหญ่ๆแล้ว จนมาเปลี่ยนเนี่ยก็ Maxima แล้วก็ Sara เหมือนเดิมก็เปลี่ยนเป็นสไปเดอร์แมนแทนนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ได้ลองเยอะมากๆ ค่อนข้างป่วนแบบดีดีอยู่ดีมากๆ ก็ ทำให้คู่ต่อสู้เล่นได้ยากขึ้นในบางโอกาสนะฮะ มาดูกันดีกว่านะว่า Silver Surfer ใหม่ที่คุณพ่อใส่สไปเดอร์แมนไปแล้วมันจะดีขนาดไหนเนาะ การ์ด pool 3อ่ะไม่ pool 3สิ cost 3อ่ะ pool มันใหญ่แบบเยอะแบบเยอะมากๆแล้วก็ โอ้โหมันเยอะจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ ของมันน่าใส่ไปหมดทุกตัวเลยเนาะ เป็นป้าเมบ้านป้าเมเนาะ โอ้โห โอเคต้องไปละ แต่จริงๆเราเหลี่ยมเขาได้นะเดี๋ยว turn 3คุณพ่อจะลง Storm ไว้ที่ บ้านนะ โอเค เท่ากันเอามากกว่าสิเราต้องเป็น4เอาเป็น5โอเค เขาไม่ให้เราจั่วแต่ว่า เราจะทำการ ไป Storm นะ Storm เขาต้องคาดไม่ถึงแน่ๆว่าเราจะเล่นท่าเยี่ยงนี้นะฮะ Winter Take My Hand เรียบร้อย Surprise ตุ่มตามอ้าวคุณพ่อลืมปิดสันนะขอโทษเดี๋ยวคุณพ่อเอาไปปิดสันให้นะฮะ Bishop โอเค Dark King มา แต่ว่าไม่รู้จะลง มือ7เอ้ยมือ5ก็จะกลายเป็นมือ7แต่มันก็ต้องไปปะ แล้วค่อยเอา Dark King มาปิดมาลดบิชอปให้เหลือกลายเป็น1เหมือนเดิม turn สุดท้ายนะฮะ เอาชนะเธอเอาชนะเลนนี้ก่อน อะไรใดๆแล้วชนะเลนนี้ให้ได้ก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน มือเต็มจีนเกรย์ โอเคอย่างน้อยเราชนะไอ้นี่ไปแล้วเราชนะกลางแน่ๆแล้ว มันลงได้2ที่เนาะ เพราะว่ามันบังคับที่ทั้งคู่นะฮะ เอาไงดี อ่ะ แต่ว่าเราอยากชนะเนาะเราลงซ้ายไปเลยก็ได้ โอเคเขาลงขวาแฮะ กินกอบลิน กับ2จี้อะไร2จี้ กูส โอเค แต่ว่าเราเริ่มก่อนเนาะอ๋อเขาเริ่มก่อนสิ สวยอยู่นะเขาเริ่มก่อนแต่ว่า เอาไงดีเนี่ย อะไรก็ไม่ชอบใจ คุณพ่อต้องลง Shadow King แน่ๆแล้ว1ตัว คุณพ่อกลัวว่าจะเอา Spider-Man ลงขวาแล้วมันจะไปกลางเนี่ยสิ จะลงไอ้นี่ แล้วก็ สไปเดอร์แมนเหรอ ยากแหละ เพราะว่า Silver Surfer ไม่ขึ้นเนาะ ปะ Spider-Man ก็ได้ อ่ะ ขอดูหน่อย เขาลงตัวเดียวเลยฮะ Iron Man Iron Man เฉย กลายเป็นหนึ่ง ชนะ ชนะ โอเค ต่อให้กูสปากลางก็ค่าเท่ากันเนาะ เฉียบ สวบ เสือบ เรียบร้อย ชนะนะฮะ ก็ถ้ามี Silver Surfer ก็ดีกว่านี้ ดีตรงที่ Shadow King มันขึ้นนะ ไม่งั้น กรีซนะ กรีซนะฮะ กรีซ จริงๆก็ลง Spider-Man ก็ได้นะ มันก็ดึงใครไปสักคนหนึ่งก็ได้อยู่ดี หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ ต้องลง Spider-Man ก่อนแล้วค่อยลงไอ้นี่ แล้วค่อยลง บรูท มา ต่อมาเซ นี่อัดกลางวันนะ ทำอะไรเพิ่งจะเสร็จทานข้าวเสร็จแล้วก็ โอเค เพราะวันเสาร์คุณพ่อไม่ว่างนะ <laughs> ว่าเลยมาอัดวันนี้แทนนะฮะ โอเค เนบูล่าขึ้น Silver Surfer ขึ้น แล้วก็ Spider-Man ขึ้นนะฮะ ก็เอาเนบูล่ามาล็อกซ้ายไว้ เพราะยังไงก็ได้กินฟรีอยู่3 turn นะ นอกจากเขาจะปามีดใส่เราเนาะแต่เกตเว็บ ไม่ถูกใจสิ่งนี้ วูเวอรีน วูเวอรีนก็น่าจะ deck บึ้มบอร์ด ไม่ก็ deck ทิ้งมือ ตอนนี้ก็ดูได้2 deck เนาะ อู้โอเค let's go บ้านป้าเม มันจะทำให้บรูทอ่ะกลายเป็นบรูท5 3ตัวนะฮะ ซึ่งอยู่ถ้ามันอยู่ซ้ายอยู่กลางก็ดีหมด ถ้ามันมากลาง แล้วถ้าไม่โดนเนบูล่าไม่โดนดูดมา คุณพ่อก็จะเอาสตอม พังพื้นที่ไป หรือไม่ก็สตอมพังขวาถ้าเขาลงกลางเนาะ ก็ดูก่อนว่าเขาจะเอายังไง โอเค เขาลงซ้ายเหมือนกัน น่าสงสัย เอ้า ทำไมบูทมาแค่ตัวใหญ่ตัวเดียวล่ะ ไม่ถูกใจสิ่งนี้อีกแล้ว โอเค เราเอาสไปเดอร์แมนนะฮะ เผื่อเขาจะลง กาแล็กตัส เราจะได้ย้ายกันไปที่อื่นนะฮะ จะได้ไม่บึ้ม ชวบแล้วก็สวับเขาให้ แน่ แน่ นาย เรารู้นะ นายคิดอะไรอยู่ นายน่ะ นายน่ะ ความคิดของนายถูกเราอ่านออกหมดแล้วไงล่ะ ไปมาจิก โอเคกินกลางฟรีหนึ่งนะฮะ แล้วก็สับเข้าให้ เพราะว่าอะไรถึงลงมาจิกนะเพราะว่า ไอ้นี่ไม่ขึ้นนะอู้ เซิร์ฟเฟอร์ แย่แย่ ได้จั่วเพิ่มอีกด้วยโอเคแต่กลางเราชนะแล้วเนาะ โอเค โอเค โอเคไป เผื่อเขาลง ก็ไม่ได้ดูดอยู่ดีนอกจากเขาจะลงไอ้โนมาซ้ายก็จะได้ดูดนะแต่ว่าเขาก็ไม่มีอะไรให้นี่ ไม่ได้สู้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่ได้บึ้มไงถ้าไม่ได้บึ้มโนก็จะไม่ได้ลง โนไม่ได้ลงอย่างเดียวไม่พอเพราะโนมันกลายเป็นศูนย์ เดทก็ไม่ได้ลงเพราะว่าไม่มีบึ้ม เห็นไหมสไปเดอร์แมนโคตรดีนะบางโอกาสอย่างเงี้ยเราพอจะอ่านเกมได้แล้วก็พอจะเดาออกนะว่าเขาจะเล่นยังไงนะฮะ ท่าเหลี่ยมๆชอบเหลือเกินไอ้พวกท่าเหลี่ยมๆเนี่ย โอเคตอนที่3นะฮะ อู้กรูดเบบี้น่ารักมากเลย โอเคเซร่ามามาจิกมานะฮะแต่ว่า Silver Surfer ไม่มา ไม่เป็นไรยังไงก็ลงมาจิกอยู่ดีนะ อู้ไว้ฮอตลูม ฟันทิ้งอันแรกเลยนะฮะไม่คุ้มกับเรานะเพราะเรามีเซร่าแล้ว ยังไงก็ไม่คุ้มเอาออกไปเลยนะฮะ เขาจะคุ้มกับฝั่งตรงข้ามมากกว่าฝั่งเราเนาะ ฝั่งตรงข้ามยังไงก็คุ้มอ่ะ นะยังไงก็คุ้ม โคตรคุ้มบอกเลย เพราะฝั่งตรงข้ามมันจะได้ ไอ้นี่ไงล่ะ เขาต้องลงขวาแน่ ฉะนั้นดึงออกไป absorbing เฮ้ยเล่นเหมือนเราตอนนู้นเลยนะนาย แต่ตั้งแต่เรารู้ว่ามุลมาเราเพิ่งจะได้ว่ามุลมาสาชาดมัน <laughs> ไม่บวกพลังให้นายเราก็ไม่เล่นเลยนะ โอเค turn 5ก็ลงเป็นเซรานะครับ แล้วก็ดราเคน เราจะเอา Shadow King ไปปราบมันนะฮะ ก็ turn สุดท้ายเราก็จะลงลุคเคจ ได้ อู้แบ็คแพนเทอร์ แบ็คแพนเทอร์แล้วเราแพ้ด้วยไงพื้นที่ทั้งหมดฮัลโหล โอเค turn ต่อไปเขาน่าจะลง ไอ้นี่แน่ๆ ลงให้เต็มไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า ขวามันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ ให้เขาจั่วไปเลย เขาลงไอ้นี่เอ้าไม่ลงแฮะ เอ้า อู้ โอเค เมื่อเรามาสัตว์เฉดบึ้มบึ้ม แล้วเราซวยแล้วไง ขวาเราซวยแล้วไง ขวาเราซวยแล้วไง แต่ให้ดีเขาไม่ได้เอาการ์ดขึ้นมือมั้ง โอเค เราเปิดก่อน โคตรแย่เลย กลางเราชนะแน่แล้วไม่ต้องลงกลางเยอะ แต่รันเสียตรงที่เราเปิดก่อนเนี่ย ไม่ถูกใจสิ่งนี้เนาะ ปะ ยอมอยากดูอยากจะดูอยากขอดูหน่อยนะขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะฮะ ขอดูหน่อย ขอดูมูลมาสาเฉดสี่เล่มหน่อย จ้ะ จ้ะว่าแล้ว มา15 30ฮู้ฮู้ฮู้ โอเค เยอะจริงนะคิวมองเกอร์ด้วย ยอมนะยอมเสียอยากเห็นนะฮะดราเคนนี่คือการ์ดโคตรดีเลยนะเขาลงแบ็คเพนเทอร์ขวาแล้วไม่เล่นแบ็คเพนเทอร์ต่อไปลงแบ็คเพนเทอร์ไปลงไอ้นี่ต่อเฉย และก๊อปเก่งยังไงไปล็อบไปก๊อปไอ้นี่นะไม่ยอมไปก๊อปไอ้นี่ด้วยนะก๊อปดาเคนไม่ก๊อปไอ้นู่นด้วยนะไอ้นู่นไอ้นี่นั่น โอเคมาสักตาหนึ่งเนาะ กี่นาทีละโอเคจะได้ประมาณ20นาทีนะฮะก็กำลังสวยนะ20นาที มา ยิงตามเมื่อกี้ถ้าเล่นจริงๆก็ยอมแพ้นะเพราะว่า เขาต้องมีอะไรอยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่เอามามูลามาซาเชตขึ้นไป4เล่มหรอก <laughs> โอ้ เล็กเฮลฮะเล็กเฮลลาส ไม่ข้ามเทิร์นให้หรอก โนวาก็เด็กบึ้มเนาะ อู้ซาเวตแลนด์ ว้าวว้าวซ่า แต่ก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีนะฮะ ไปด้วยกัน มาจิก โอเค ฟันให้เราแล้ว เอาโนวาไปขวาไป โนวาไปขวาไป ไป สวย ไป ถ้าจะฟันก็ฟันมาจิกไปด้วย โอ้โห turn 4ไม่มีอะไรลงเลยเหรอ ไม่อยากลงเนบูล่าเลย กลัวเขากลัวฝั่งตรงข้ามมากเลย แต่ก็ต้องลงอะ turn 5ค่อยลงเป็นเซล่านะฮะ ว่อง หมามาเหอะ ถ้าอย่างนั้นต้องเอาหมา สวย สวยจัด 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 เรียบร้อย เรียบร้อย เสร็จโจร เสร็จโจร เรียบร้อย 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 เขาต้องลง เขาต้องมีไอ้นี่แน่ๆเลย ไอ้คิวมองเกอร์เนี่ย นี่เดททอยเยอร์ ชิ ยังอุตส่าห์มีเดททอยเยอร์ ถ้าอย่างนั้นเขาปล่อยขวาแน่เลยแหละ ซึ่งถ้าสุดท้ายแล้วเนาะ คุณพ่อก็ต้องเอา Shadow King มา buff มา debuff มัน แล้วเราก็ต้องการันตีว่าชนะขวา หรือชนะซ้าย ขวาเขาปล่อย การันตีว่าชนะ เอ้ย ซ้ายเขาน่าจะปล่อย หรือเปล่าวะ ปล่อยหรือเปล่าวะ โอ้ย ไม่ชอบตายอย่างนี้เลย ปะ โอ้ยเขาเปิดก่อนนี่วา อานิม เดททอยเยอร์ ก็จะเป็น 16 กา แล้วก็7 2ตัว 3ตัว 4ตัว ไหวไหมนี่ ไหวไหมนี่ ไหวสิ ไหวปะเนี่ย โอ้ยแพ้ หรือเสมอว่ะ เสมอ <laughs> โอ้ย โห ดีนะที่มันระเบิด ตัวกลางมันมาก่อนตัวซ้าย ถ้าตัวซ้ายมาก่อนกลางนี่ก็แพ้แล้วนะ เพราะว่ามันจะได้นิมรอดอีก2ตัวเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ อย่างที่เห็นนะ เด็กมันดีดีแบบดีมากเลยนะ กับ สไปเดอร์แมนที่มาอยู่ใน Silver Surfer นะครับ ก็ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อไปแล้วเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ถ้าอังคารหน้าถ้าคุณพ่อเปิดได้Lady Deathstrike ก็จะเจอกันนะ ถ้าไม่เปิดไม่ได้ก็เจอกันที่หนึ่งวันเสาร์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ สวัสดีครับ